จะมา unbox กล่องกันนะครับ กล่องก็สภาพก็ยับเยินอยู่ระดับหนึ่งนะ นี่หน้าตา ประมาณนี้นะครับเป็นไง แต่คอน้องยาวๆนะ เปลี่ยนหัวได้ไหมเนี่ย อย่าหาทำเปลี่ยน แต่ว่าบางคนอาจจะไม่มีไอเดียนึกออกป่ะ ครูออมก็แนะนำว่าอาจจะลองเปิด Pinterest ดูนะ เป็นท่า chibi ต่างๆนะครับ เราก็จะได้ดูมิติของตัวละครมากขึ้นนะ ให้มันตามมันนี้
ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมด้วยนะครับ ตอนนี้ครูออมมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับ สามารถใช้ Super Thanks เนี่ยคนละนิดคนละหน่อยก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูออมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้ชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับ เราได้สาระนะครับผม
อยากว่าตัวละคร chibi นะครับ เก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดไหม วันนี้ครูออมมีอุปกรณ์นะครับที่ช่วยเพิ่มพลังนะเพิ่มศักยภาพในการวาดตัวละครแนวสไตล์ chibi นะครับขึ้น chibi ให้ดูปุ๊บ ให้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยน่าจะหลายเท่าเลยนะครับ นั่นก็คือ สิ่งนี้เดี๋ยวก่อน อันนี้เองนะครับสิ่งนี้ เรียกว่า BodyKun นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ไม่ใช่สิเป็นฟิกเกอร์เรียกว่าฟิกเกอร์เนี่ยเป็นฟิกเกอร์นะครับตัวละคร chibi นะครับที่ จะเอามาช่วยในการฝึกวาดนะครับพวกตัวละครเนี่ยให้มันดีขึ้นนะเพราะเราจะได้เห็นมิติมันมากขึ้นนะ จะมา unbox กล่องกันนะครับ กล่องก็สภาพก็ยับเยินอยู่ระดับหนึ่งนะ ก็ไม่เป็นไรหรอกนะลองดูสภาพภายในดีกว่าว่าข้างในมันโอเคไหมนะครับ ปึ๊บ นี่หน้าตา ประมาณนี้นะครับเป็นไง นะครับ มีขาตั้งให้ มีขาตั้งอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในมันมีขาตั้งมีตัวจับมีมือมี body นะครับ เดี๋ยวมาแกะกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูงานประกอบกันนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ นี่ อันนี้ก็ปิดไว้อย่างดีเนาะ ไม่มีที่เก็บฮะ เดี๋ยวต้องหาที่เก็บแยกมีสกอตเทปแปะ แปะอย่างนี้เลยเหรอนะก็ดี นะ มีมือนะ มือหลายแบบ แกะ เอาตัวมาก่อน นะ โอเค โอเคอันนี้ไม่เก็บนะ สภาพแบบไม่ไหวแล้วแต่อาจจะเก็บกล่องนี้ไว้ เอาไว้ดูนะจัดท่าได้ ตามข้อต่อเยอะอยู่นะงานประกอบดีอยู่ ผิวใช้ได้ แต่เราไม่ได้เน้นผิวของน้องหรอกเน้น structure มากกว่าเน้นโครงสร้างมากกว่า นะครับเราก็เน้นแบบเวลายืดเงี้ยมันไม่ใช่ตกลงมาทันทีเนี่ย คือยืดแล้วแบบมันมีความหนืดนะมีความหนืดบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่คอน้องยาวๆนะเปลี่ยนหัวได้ไหมเนี่ย อย่าหาทำเปลี่ยน <laughs> ทีนี้ตรงมือตรงลักษณะมือเงี้ยนะครับลักษณะมือเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะเขาจะมีมือให้ ลักษณะมือให้เดี๋ยวเอาให้ดูมีอะไรบ้าง มีมืออยู่2แบบ3แบบสิรวมอันนี้นะครับมีมือกำแบบนี้ นะครับ มือแบอย่างนี้นะครับแล้วก็มีมืออีกอันหนึ่งก็คือมือน้องเองนะซึ่งมือน้องเนี่ยจะถอดได้นะครับสามารถจับถอดได้ ดึงได้แล้วอ่ะดึงจะดึงมาสภาพนี้ นะแล้วก็เอาไปใส่อ่ะสมมติใส่มือนี้ แล้วมันถูกข้างไม่รู้อ่ะถูกข้างอยู่โอเค นี่เป็นกำมือนะแล้วก็ ไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะเสียบข้างหลังนี่อย่างนี้ตัวนี้นะฮะ เสียบข้างหลังแบบนี้ อุปกรณ์แข็งแรงอยู่นะเมื่อกี้รู้สึกได้ว่าแข็งแรงไม่ได้แบบถ้าเกิดจะหักจะรู้สึกได้ว่าจะหักนะเป็นคนทำลายของพวกนี้มาเยอะแล้ว ไม่อยากจะอวดเจ๋งว่ะ ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่น่าจะด้านไหนก็ได้ป่ะเพราะว่าหัวเหมือนกันเลย ประมาณนี้น่าจะวางประมาณนี้ให้มันเหยียบพื้นอ่ะหรือไม่ก็ลอยขึ้นมานิดนึง นะเวลาวาดจะได้เห็นได้ง่าย โบกมือโบกมือเย้โบกมือ โบกมือจ้า ดี หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าเวลาใช้งานจริงใช้ยังไงนะจริงๆถ้าสมมติเราอยากได้ท่าอะไรเราก็ดัดเองก็ได้แบบอยากดึงขึ้นอะไรเงี้ยทีเนี้ยแต่ว่าบางคนอาจจะไม่มีไอเดียนึกออกป่ะ ครูออมก็แนะนำว่าอาจจะลองเปิด Pinterest ดูนะเป็นท่า chibi ต่างๆนะครับหรือจะเปิด Google ก็ได้นะแล้วก็ดูว่ามีท่าไหนที่เราอยากจะได้อยากจะวาดได้เนี่ยอย่างท่านี้เป็นท่าที่ยากหน่อย เป็นท่าที่ยากหน่อยสำหรับเอามา เขาเรียกว่าสำหรับการบิดไอเนี้ยนะอาจจะเหมาะด้วยเพราะว่าตัวนี้มันลอยได้ใช่ไหมเราก็ลองเนี่ยสมมติครูออมเปิดท่านี้ขึ้นมานะครูออมก็จะลองให้ตัวเนี้ยทำท่านี้ดูนะเนี่ยครูออมจะตั้งท่าไว้อย่างนี้ นะ แล้วก็ลองบิดตามดู อันนี้ยังถือว่าเป็นสำหรับครูออมคือครูออมเป็นมือใหม่สำหรับการบิดไอ้พวกนี้นะ <laughs> การใช้พวกนี้ ได้ละสมมติได้ละ ท่านี้นะเอียงตัวตามเอียงตัวตาม เนี่ย เราก็จะได้ดูมิติของตัวละครมากขึ้นนะให้มันตามอันนี้แล้วเราก็อาจจะ save reference เนี่ยสมมุติว่าเฮ้ยเราจะวาดท่านี้นะแล้วเรามีไอ้ตัวหุ่นเนี่ยช่วย มีหุ่นช่วยเราจะเอามาดูมิติมากขึ้นนะครับว่าเฮ้ยมันยื่นมาข้างหน้าว่ะหรือว่าสอนตัวเองเอามาสอนนักเรียนเงี้ย นะ ตรงไหนมันยื่นด้านหน้าตรงไหนมันไปข้างหลัง นะ นี่ อาจจะว่าอย่างนี้ นี่ได้ละ เนี่ยเราก็ตั้งไว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีรูปนี้ไว้ นะเวลาวาดรูปเนี่ยสมมติว่าครูออมใช้โปรแกรมวาดรูปใช่ไหมเอาอันนี้ไว้ข้างๆนะครับ เราก็มีตัวนี้ไว้ดู เหมือนกับการศึกษาดูหลายๆหลายส่วนนะครับ สมมุติว่าเราดัดท่าเสร็จแล้วนะเรามี2ทางเลือกนะครับทางเลือกแรกคือเราจะ reference มันนะ reference มันก็คือหมายถึงว่าเราจะมองแล้ววาดตามนั้นอันนี้คือข้อแนะนำให้ reference แต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆนะหรือคืออยากเอาเร็วจริงเราก็ใช้มือถือเนี่ยหรือตัว iPad เนี่ยครับถ่ายรูปไว้ โชว์นะแล้วเราก็เอาเข้าโปรแกรมนะครับ เอาไปเข้าโปรแกรมแบบ Procreate หรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยเราก็ insert ภาพเข้ามานะครับ ให้มันเหมาะสมอะไรเงี้ยนะแล้วเราก็ จะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะจะใช้ Procreate ก็ได้จะใช้ Clip Studio ก็แล้วแต่คุณแล้วกัน นะเราก็ตั้งให้เหมาะสมนะครับบอกไว้ก่อนนะคอมันแอบยาวไปนะถ้าคุณจะ trace ตัวเนี้ยก็คือแบบจะเอามาลอกลายอ่ะนะก็ระวังหน่อยแล้วกันลดขนาดคอนิดนึงเนี่ยแล้วก็เอามาบวกเนี่ยบวกแล้วก็วาดตามเลยนะ เนี่ย มันก็เอามา เนี่ยวาดตาม แต่วิธีนี้ไม่ค่อยแนะนำนะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นะเพราะว่าถ้าฝึกวิธีนี้บางทีคุณไม่ได้ฝึกจริงจังอ่ะคือเหมือนกับว่าคุณไม่ได้เห็น มิตินะคุณไม่ได้แบบ ใช้ประโยชน์จาก เขาเรียกอะไรจากตัวฟิกเกอร์ได้ 100% นะแต่ว่าไม่ได้เป็นวิธีที่ผิดนะวิธีนี้เป็นก็เป็นวิธีที่ดีนะแต่ว่าไม่ได้เป็นวิธีที่เหมาะกับการฝึกเท่าไหร่ แต่เป็นวิธีที่เหมาะกับการเอามาทำงานจริงนะครับก็คือแบบบางทีรีบไงเราก็ต้องการเอามาทำงานจริงเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้นะ เอามา ฝึกได้เลยนะ อันนี้ไม่ได้วาดเหมือนเป๊ะนะ วาดแค่แบบ ใช้แบบ trace ช่วยเฉย ใครจะวาดเหมือนเป๊ะก็แล้วแต่คุณแล้วกัน <laughs> นะครูออมแค่เอามาทดสอบให้ดูเฉยๆนะ เพราะว่าบางทีครูออมต้องปรับให้เข้ากับลายเส้นตัวเองด้วยนะครับ อย่างเงี้ยข้อต่อเนี่ยเข่าคนไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกแต่ว่าเนื่องจากมันเป็น mechanic ของหุ่นยนต์เนาะมันก็เลยต้องเต็มที่ได้เท่านี้ นะครับอาจจะเข่าคนอาจจะเข้าไปเลยอย่างเงี้ย มากกว่า เพราะว่าหัว chibi เนี่ยถือว่าดีถือว่าแบบออกแบบมาดี ได้มาแล้วนะเร็วไหมเร็วดีเนาะถ้าวิธีนี้ก็เร็วนะครับก็ลองคิดดูแล้วกันเนาะว่าจะใช้วิธีไหน นะ โอเค คร่าวๆนะคร่าวๆใช้แบบนี้ก็ได้นะก็คือถ่ายรูปมาแล้วก็มา trace เลยแบบนี้ก็ได้นะครับก็เร็วดีนะครับเหมาะกับเอาไปทำงานเร็วๆนะครับเหมาะกับรีบๆนะถือเพราะว่าอย่างเงี้ยไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแกะ structure ด้วยแต่เวลาฝึกอ่ะแนะนำว่าตอนฝึกอ่ะอยากให้วาด reference ตามมากกว่านะครับ